ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เอาข้าว 10 ปีมาขายระวังคนเลิกซื้อข้าวแกงกินก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากระแสข่าวนะครับที่ออกมานะว่าจะเอาข้าว 10 ปีเนี่ยออกมาขายจะให้มีการเปิดประมูลกันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ได้มากินข้าวโชว์นะครับแต่จากคลิปที่ผมดูแล้วว่าคุณนะครับภูมิธรรมกินข้าวไปกี่เม็ดนะครับส่วนใหญ่จะเห็นตักข้าวนะครับตักข้าวเนี่ยมา2ช้อนหลังจากนั้นก็ตักกลับนะครับเรียกว่าพูนจานเลยหลังจากนั้นก็ตักกิน4คำซึ่ง4คำถ้าดูจากภาพทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเป็นกับข้าวทั้งหมดมีข้าวไม่แน่ใจว่ากี่เม็ดแน่นอนครับว่าข้าวที่อยู่มา10ปีความคิดของผมนะครับการที่จะเอาข้าวนะครับ10ปีออกมาจำหน่ายเนี่ยเป็นอาหารสัตว์หรือเป็นทำอะไรก็แล้วแต่นะให้มันเกิดประโยชน์ให้มีเม็ดเงินกลับมาอันนี้เข้าใจแต่การที่มากินโชว์นะครับแล้วบอกว่าข้าวเนี่ยมันยังสามารถกินได้อะไรได้จุดประสงค์มันเพื่ออะไรกันแน่ มันเพื่ออะไรกันแน่มันจุดประสงค์ทางการเมืองหรือเปล่าอย่าคิดว่าประชาชนเขาไม่รู้อย่างที่บอกสำหรับผมอย่างที่ว่าวันนี้ให้เอาข้าว10ปีในโกดังสต็อกเนี่ยแล้วเอามาระบายออกนะครับเพื่อเอาเงินเข้ารัฐบ้างนะครับก็ยังดีอันนี้โอเคและอย่าลืมนะครับข้าว10ปีอันนี้ที่โรงงานนี้ ที่เก็บเอาไว้ตอนนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งมีการออกแต่มีการประมูลแล้วนะครับมีการเปิดซองประมูลแล้วและครับคนที่ประมูลได้ไม่มาเอาครับเพราะคุณภาพข้าวไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันแต่วันนี้การที่มาทำคอนเทนต์นะผมเรียกการทำคอนเทนต์เลยไอ้แบบนี้คือการทำคอนเทนต์นะเพื่อโชว์กินข้าวโชว์อะไรแล้วเอานักข่าวไปทำโชว์กินข้าวนะผมบอกเลยมันเป็นสิ่งที่ทุเรศมากๆมันเป็นสิ่งที่นักการเมืองกำลังแหกตาประชาชนหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่นักการเมืองนะครับกำลังเล่นละครตบตาประชาชนอะไรหรือเปล่าวันนี้นักการเมืองแทนที่จะบอกเฮ้ยข้าวเนี่ย10 ปีนะคุณภาพข้าวมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะมันไม่น่าจะสามารถเอาไปกินได้แต่นะครับเราต้องยอมนะครับเพื่ออะไรถ้าเอาไว้อย่างนี้มันก็จะเน่าจะเสียอยู่ในโรงเก็บเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์เอาไปทำเป็นไวน์เอาไปทำเป็นน้ำส้มสายชูหรือไปทำอะไรก็บอกมาแล้วก็เอาไปซะนะครับจัดการอย่างน้อยก็ได้เงินกลับมาดีฝ่าปล่อยให้เน่าตรงนั้นได้แต่วันนี้การที่ออกมาโชว์กินแบบนี้ มันไม่สมควรหรือเปล่า มันเป็นการกระทำที่ทุเรศอย่างมากๆในสายตาผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับเอาข้าว10 ปีมาขายระวังคนจะเลิกซื้อข้าวแกงกินข้าวเก็บนะครับโกดัง10 ปีเนี่ย 150,000 กระสอบรมยาทุก2 เดือนเท่ากับผ่านการรมยามา 50-60 รอบ คุณค่าทางอาหารหายเสี่ยงสารลมฟัน ยานะครับสะสมในข้าวนะครับเสี่ยงเชื้อราอัลฟาท็อกซินนะครับเมื่อวานทดลองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เชิญสื่อมวลชนพิสูจน์ยังต้องนะครับซาวข้าว10 รอบถึงจะทานได้หากจำหน่ายกิโลละ18 บาทคงมีคนไปซื้อนะครับซื้อแล้วไปไหนต่อคงไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่ต้องการลดต้นทุนข้าวแกงที่ขายอาจเอาไปผสมกับข้าวดี ให้ดูดี ถึงเวลานั้นกระทรวงพาณิชย์จะต้องปวดหัวนะครับอาจจะต้องแก้ไขปัญหาคนไม่กล้ากินข้าวแกงกันทั่วประเทศอีกรอบ การสร้างความเชื่อมั่นนั้นไม่ยากครับ ก่อนประมูลขายเอกชน การทดสอบให้มั่นใจก็คือ1เนี่ยให้สถาบันการศึกษาที่น่าเชื่อถือทดสอบ วิจัยคุณภาพข้าวและความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะมีสารตกค้าง และเชื้อราอัลฟาท็อกซินในข้าว 10 ปี 2 เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน ควรใช้ข้าว 10 ปี หุงเป็นอาหารกลางวันให้แก่รัฐมนตรี 1 เดือนเต็ม อันนี้เห็นด้วยครับ อันนี้สนับสนุนครับนะครับ อันนี้เห็นด้วยและก็สนับสนุน ล่าสุดนี้มีออกมานะครับว่านะครับถ้าข้าวคุณภาพดีนะครับข้าว 10 ปีเนี่ยนะครับจะเอาไปหุงให้กระถานกิน ผมแนะนำหุงให้ระดับนายพลนายพันกินก่อนเลยครับ อย่าไปหุงให้ระดับพลทหารกินครับ ให้นายพลนายพันกินก่อนครับนะเป็นเจ้านายเขาต้องทำให้ลูกน้องดูทำได้หรือเปล่าครับ 3 เพื่อให้ผู้แทนปวงชนชาวไทยมีโอกาสช่วยยืนยันความเชื่อมั่น ควรให้ข้าว 10 ปีหุงเป็นอาหารให้สภาผู้แทนราษฎรอย่างน้อย 1 เดือน 4 เพื่อให้กระทรวงพาณิชย์ขายข้าวด้วยความมั่นใจ ควรให้ข้าราชการรวมทั้งทีมการการเมืองในกระทรวงทานข้าวที่หุงจากนับข้าว 10 ปีเนี่ย1 เดือนเต็ม อันนี้เห็นด้วยครับนะกระทรวงพาณิชย์ทั้งกระทรวงพาณิชย์เลยครับนะกินข้าวนะครับ10 ปีนะครับเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น และถ้าจะดีเอาไปให้ครอบครัวนะครับของกระทรวงพาณิชย์ทั้งหมดกินด้วยนะครับครอบครัวของรัฐมนตรีกินกันเข้าไปนะครับจะได้รู้ว่าไอ้ข้าว10 ปีมันดีจริงไหมถ้า1 เดือนสามารถกินได้สบายๆแล้วค่อยออกมาขายให้กับประชาชน อย่างที่ผมบอกระบายข้าว10 ปีนะครับเพื่อให้เอาเงินกลับเข้ารัฐบ้างดีฝักกองอยู่ตรงนั้นเห็นด้วยครับ แต่ทำให้ถูกต้องครับอย่าเล่นปาหีแหกตาประชาชนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ